ร่างไหมคะอันนี้
ไม่ได้ร่างใช้พู่กันร่างเหมือนครูอันนะคะคือเข้า
เออเออ
ติดแค่โครงหน้า
โอ้ยดีมากตาก็ดีแล้วก็ตัวผมหนูชอบนะ คือ
ผมสวยเลยแหละ
ใช่ผมก็เป็นรอนสวย
ใช่ใช่
เป็นต้นแบบนะ
ผมสวยแล้วก็ดูคือดูว่าเออมันเป็นรอน
เป็นต้นแบบของทุกคนหรือเปล่า เป็นลอนสวยมาก
จะบอกว่าเวลาเราวาดฟันเนี่ยนะคะคือ สมมุติเรายิ้มปุ๊บเนี่ยยิ้มเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะงอขึ้นไปนิดนึงตัวฟันนะคะมันจะไม่ตรงอย่างนี้นะคะ
อ๋อ ใช่ใช่อืม
เออมันจะงอขึ้นไปนิดนิดนึง
อื ม
เออเพราะว่าตัวฟันเราจะโค้งใช่ไหมคะนึกออกใช่ไหมคะเดี๋ยวพอวันหลังเราวาดอะจะได้แบบเออมันจะไม่ได้ตรงแบบตรงเป็นเส้นเดียวกับปาก
อ๋อใช่ ใช่
อย่างนี้เรามันจะโค้งเข้าไปตรงปลายตรงนี้นิดนึง
อยู่ อืม
มันจะค่อยๆเล็กลงอะค่ะ
อืม
อืม
แต่ของพี่พรนี่คือโอ้โหวาดป้ายได้แค่นี้เจ๋งแล้วนะคะ
<laughs> แก้มเป็นปื้นเลยพอเติมแล้วเป็น
ยอดเยี่ยมยอด
ไม่แต่ว่า
ปื้น
เยี่ยม
ตัวไอ้ตรงความลึกของตาดีนะคะ
ไป
ความลึกของเบ้าตา
อืมอืม
ดีดีอยู่ เออ
อืม
แล้วก็ปากดี
อืม อืม ก็พอแก้มเป็นปื้นมันไม่ไปไหนมันสีมันไม่วิ่งเลยก็เลยแบบโอ๊ยมานั่งทำผมแล้วกันทำใจ
อื
<laughs> มานั่งละเลียดกับผม
มโทษกระดาษอีกแล้วสิ โทษกระดาษใช่ไหม
อะไรนะ
กระดาษไม่ดี
ดึง ดึงสายตาคนให้ไปดูที่ผม
ภาพรวมดีดีมากค่ะแล้วก็ทรงหน้าเนี่ยคือเวลาเราวาดป้ายอ่ะมันจะคือการแบบอย่างรอบแรกนะมันจะเหมือนการที่เราแบบลงเราไว้ก่อนแล้วพอรอบสองมันก็จะค่อยๆมาตบสามสี่ก็จะค่อยๆตบทรงหน้าทรงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าของพี่พรนี่โอเคผมเนี่ยเด่นมากสวยแล้วก็ตัวเบ้าตาหนูชอบตรงตัวเบ้าตาแล้วก็ตัวตา
อืม
ตาเที่ยวนี้ทำได้ดีค่ะ ปากกับสัดส่วนก็ดี
อืม อืม
อืม
ต้องห้อยอีกนิดนึงถึงจะเซ็กซี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่แบบมันจะแบบ
ไม่กล้าเติม
เจอฉ่ำหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ต้องเจออะไรมันต้องจือทำ
เออ ใช่ แล้วก็ตัวปากเนี่ยอย่างปากบนนะคะโดยปกติอะไอ้ตรงริมฝีปากตรงที่มันติดกับตรงเนี้ยค่ะมันจะต้องทาให้เข้มหน่อยเพื่อให้มันมีความลึกลงไปอะ
จือ อ่า
อื ม
เอออันนี้ติดนิดนึง
พี่ก็ตามนะแต่ว่าจุดเล็กไปหน่อยต้องเพิ่ม
อ๋อโอเคเออเออเห็นละอืม
ค่ะแล้วก็ไม่กล้าเติมตาดำเหมือนในแบบเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะเละก็เลยจริงๆแล้ว
ใช่ อืม
รูปเนี้ยที่พี่ถือเนี่ยพี่เติมขอบ ตรงเนี้ย
อืม
ไม่เหมือนรูปที่ส่งในอัลบั้ม
อืม รอบตา
เติมนี้นิดนึงแล้วก็เติมนี่นิดนึง
อืม
เพราะเดิมเนี่ยมันจะแบบขาวไปเกือบหมดเลยเป็นเทาๆออก
อืม
ฟ้าๆไปหมดนะคะสี
อืม
indigo อะค่ะ อันนี้
คือ
แต่รูป
อันตรงเนี้ยนะพอเราวาดแบบป้ายแล้วเนี่ยพอมัน
ออก เข้มกว่า
เราดูภาพรวมเราคิดว่าพอได้แล้วเนี่ยเราจบปุ๊บเนี่ย พอหลังจากมันแห้งเราสามารถมาตกแต่งเพิ่มได้อีกอาจจะคัดบางส่วนแบบเป็นตัวตาหรือว่า คิ้วหรือว่าอะไรเนี่ยคัดบางส่วนปากเปิกอะไรเนี่ยให้บางส่วนชัดขึ้นก็ได้คือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ จบในขั้นตอนเดียวก็ได้ค่ะ
ใช่ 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 แต่ก็ไม่เหมือนมาริลีนเนาะ
หน้าผากสวย หน้าผากสวย
วาดยังไงก็ไม่เหมือนมาริลีน กุ้มใจเลยมาเจอวาด
ไม่เหมือนสักคน
คือตรงเนี้ยเราจะเน้นแบบการป้ายนะคะเพราะว่าแต่หนูเห็นว่ามารีเนี่ยทรงผมเขาแบบมีมิติที่จะทำให้การป้ายมันสนุกขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นการป้ายแล้วผมตรงอ่ะจะยากกว่าการเว้นผมตรงให้ดูมีความแบบ
ไม่เหมือนสักคน อืม
ลึกตื้นเนี่ยมันยากกว่าผมหยิกไงผมหยิกเนี่ยมันยังมีแบบตรงนี้ พอเข้มตรงนี้ปาดเข้าไปตรงขาวมัน ตรงสว่างมันจะ
อืม
เด่นขึ้นมาหรืออะไรพวกนี้มันจะง่ายกว่าเพราะถ้าเป็นผมตรงแล้วจะยากแต่เราไม่ได้เน้นเหมือนอยู่แล้วเราเน้นวิธีการป้าย
ใช่ ใช่ใช่
ถือว่าดีน่าจะสนุกอยู่
สนุก
เห็นว่าไม่นานด้วยใช่ไหมคะพี่พร
ใช่ชอบคือถ้าไม่ร่างเนี่ยชอบมากเลยเพราะมีความรู้สึกว่าเราจะสามารถผลิตได้อย่างรวดเร็ว <laughs> ป้ายปุ๊บก็ลงสีตรงนั้นตามันผิดส่วนแล้วก็ไปแก้ไปปรับก็ใช่ก็มันคือมีความรู้สึกว่าก็ลองดูมีอะไรจะเสียอะไรเงี้ยกระดาษก็กระดาษเก่าอะไรเงี้ย
อืม
พอเสร็จก็โอเคนะก็พอใจว่าโอเคอย่างน้อยเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าตามที่ครูอันบอกอ่ะก็แก้ไปเรื่อยๆตรงนี้หน้าเบี้ยวตรงนี้เอาผมมาปิดซะ
ใช่ อืม อืมอืมปาดไปปาดมาหน่อยอืม
ก็ดีสนุกค่ะสนุกคืออยากเลยนะว่าให้ทุกคนเริ่มด้วยแบบไม่ต้องร่างเนี่ยดีมากเลยใช้พู่กันร่างแทนเนี่ยฮะแต่ไม่ต้องไปร่างเชี้ย
เปลี่ยนเครื่อง
คือแค่เป็นความเค้าโครงเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาปรับแต่งอย่างครูอันว่า
ตบเอาอีกทีหนึ่งตอนหลังค่ะ
อ่า
เดี๋ยวค่อยแบบเราค่อยมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อืมค่ะค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ของพี่โยนะคะ